แอล กมลวรรณ เปิดใจหลังขับรถชนยับ เคลียร์คนมองใช้เส้นคุณพ่อ สืบเนื่องจากกรณีที่ดาราสาว แอล กมลวรรณ สุทินเผือก ลูกสาวของกรุงศรีวิไล สุทินเผือก สส.พรรคพลังประชารัฐ ขับรถเสียหลักชนกับรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายรวม 6 คัน ชนกับรถยนต์อีก 2 คัน และตู้หน้าร้านข้าวต้ม รวมทั้งของสดได้รับความเสียหายทั้งหมด ซึ่งสาวแอลก็ได้ออกมาเผยผลตรวจ ไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกาย พร้อมชี้แจงว่าเกิดอาการวูบคล้ายภาพตัด ซึ่งเป็นอยู่บ่อยครั้ง รู้ตัวอีกทีก็คือรถได้พุ่งชนไปแล้ว ล่าสุดสาวแอลได้เปิดใจผ่านสื่อว่า แอลไปพัทยากับคุณแม่และน้องชายค่ะ ขับขับอยู่มันก็รู้สึกวูบไปเลย ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น มารู้ตัวอีกทีก็คือรถชนไปแล้ว พอรู้ตัวก็รีบลงรถไปหาเขา ยกมือไหว้ ถามมีใครบาดเจ็บไหม หนูขอโทษนะคะ ขอโทษ หลังจากรถชนก็ไปสน.ทันที สำหรับใครที่หาว่าคุณพ่อเป็นสส เป็นลูกสส มีใครช่วยหรือเปล่า แอลจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า คุณพ่อหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูรถชน คุณพ่อหนูรู้ข่าวตอนเช้า พร้อมกับทุกคนทั้งประเทศ ค่าเสียหายรวมๆแล้ว ก็ตีกันไว้ 500,000 บาท ซึ่งค่าเสียหายตรงนี้ประกันรับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้ว และแอลก็พร้อมรับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้ว เราก็มีดูแลในส่วนหนึ่งบ้างค่ะ